วันนี้ผมก็จะเอาไซตามะอาชีพที่แรงที่สุดในเกมนะครับ มา ลงวอยกันมาดูกันว่ามันจะไหวไหมนะครับ แต่ก่อนอ่ะผมลงมันจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเราไม่มีการดูดเลือด ผมเพิ่งไปแย่งดึงได้นะครับ แต่ก่อนมันคนไม่แย่งดึงนะการ์ดใบเนี่ย เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าจัด skill ยังไงนะครับ วิดพื้นปึ๊บโอ้โหวิดพื้นยังไม่ทันนะครับ ยังไม่ได้ buff เลยนะครับเนี่ย ดูเลือดผมรี ดูอ่ะเย็ดเข้ skill รัวๆผมต่อย 40M เลยนะครับ เห็นไหมโคตรแรงอ่ะ buff นิดนึงก่อน ดูเลือดผมรีอ่ะไม่กระดิกเลยอ่ะโคตรมันอ่ะผมบอกเลย ได้อยู่นะครับล่าบอสลงวอยได้นะครับเนี่ย สุดจัดนะครับ ไหมได้เยอะ อ่ะลองตัวอื่นดู และเป็นอาชีพที่วิ่งไวด้วยนะ โคตรไวเท่าไหร่239ถ้าเรากด skill นี้โคตรไวอ่ะ ปึ้ม สามเต็มเลยนะครับวิ่งตันเลยนะกด skill เนี่ยผมบอก โคตรไวอ่ะเพื่อนดูวิ่งตันเลยนะครับ330ตันเลยนะ อันเนี้ยผมต้องกดธาตุไฟนะ skill หมู่ไม่ค่อยมีนะครับไซตามะ มันก็เลยต้อง อาศัยไอ้ skill ต่อยหมัดรวม ไม่อย่างนั้นนี่ ไม่มี skill หมู่เลยนะไม่ไหวนะบางที เนี่ยเจออย่างเงี้ยผมบอกเลยถ้าไม่มีการดูดเลือดอะ ลงไวมากๆเนี่ยถ้าไม่มีดูดเลือดขึ้นมานี่ผมบอกเลยว่าหลับ ผมปล่อย auto เลยนะ ถ้าเจอแบบเยอะๆอย่างเงี้ยยากนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่ได้จะเล่นไม่ได้นะมันก็เล่นได้ ก็พอไปวัดไปวาได้อยู่ ไหมมันก็ยังมี skill ไอ้ต่อยหมู่อยู่ ทีละ 10M 20M ก็พอได้อยู่นะครับ เราต้องแบบหันไปดีๆอ่ะ เห็นไหมหันไปดีๆหันให้มันตรงๆก็น่าจะได้นะอีก2ตัวก็หมด ถ้าเป็นพวกวาคิลี่พวกอะไรนี่ง่ายนะครับ skill ที่มันกระจายออกไปอ่ะง่ายมาก แต่อันนี้อาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มี มันเป็นสายล่าบอสนะเอามาลงดันก็จะอาจจะยากหน่อยแต่ก็ได้นะครับ ล่าโอ้ ต่อย 100M เลยนะครับเย็ดเข้ทำไปเล่นไป 100M เลยนะครับนั่นนะเดี๋ยวผมลองต่อยดูก่อน เดี๋ยวผมลองต่อยดูก่อนนะ ผมจะบัฟครบก่อน3ครั้ง ผมอยากรู้ว่าผมต่อยเท่าไหร่3ครั้งขึ้นสัตว์คีปุ๊บ ต่อย โอ้โห 1,900 1,900 M เลยนะครับ ต่อย 1,400 อ่ะ เย็ดขี้ อันนี้คือแพ้ธาตุนะอันนี้คือผมกดธาตุไฟ เย็ดดู ต่อย 1,900 เลยนะครับนั่นนะ เฮ้ยโอ้โหผมว่าจะลองเฮ้ยผม relic ตกอันหนึ่งว่ะ relic ตกอันหนึ่ง อันไหนนี่อันเนี้ย หมอไม่น่าใช่ไม่น่าผมเห็น แวบๆอยู่มันคืออะไรอ่ะ เนี่ยหนึ่งอันนะน่าจะไม่ใช่นะ โอ้สุดว่ะต่อยแรงจัดๆเลย 1000 M เลยนะครับ แค่นี้ก็พอนะ status ที่ผมลงก็ Strength AGI ต้องลง AGI นะครับเพราะว่ามันจะไป combo กับ rune นะครับเป็น rune ตัวนี้นะ อันนี้เป็น rune 77นะครับ rune เต็มเลยนะครับ77แถว2ทุกอันเห็นไหมครับมันจะมีแถว2ทุกอัน ถึงจะเป็น77นี่นะครับเพิ่มโบนัส AGI ทุกๆ5 AGI มันจะเพิ่มโบนัส ไม่รู้มันคิดยังไงผมไม่แน่ใจนะครับก็ลงเป็น AGI เต็ม Strength เต็มแล้วก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะลงอันไหนนะครับชอบอันไหนก็จัดเลย ที่เหลือนะ ของทั่วไปเลยนะครับเป็นของทั่วไปกำลังปั้นนะครับตัวนี้กำลังปั้นนะ ของทั่วไปเลยนะครับที่เด็ดมันอยู่ตรงการ์ดใบนี้ แต่ก่อนนี้ติดแต่ก่อนไม่ติดประมูลนะปัจจุบันนี้ ติดประมูลคนดึง 20-30 คนอะโคตรเยอะ มันเป็นการดูดเลือดของสายไอ้ ที่เป็นแบบ ไม่ใช่สายโจมตีปกติอ่ะมันเป็นสาย skill อะครับ ถ้าเราใช้ skill อ่ะมันจะดูดเลือดนะครับ ตัวเนี้ย ดีนะ ดีมาก เอาไว้ลงดันอะไรก็ได้นะครับ กิจกรรมอะไรมันนะครับ นะ set auto ผมใส่3 skill นี้นะครับ set auto เพราะว่า skill ของไซตามะมันก็มีแค่3 skill นี้ skill ที่3เอามาแต่ไหนครับ ตรงนี้ มันเป็น skill โจมตีธรรมดานะครับ ไซตามะไม่มีตีธรรมดานะ มีแต่โจมตีธรรมดานี่ เป็น skill นี้เลยนะครับ เมื่อเราโจมตีครบ 5 ครั้งมันก็จะปล่อย skill ไอ้นี่นะ มันก็จะปล่อย skill นี้ เอ๊ะ skill ตัวนี้นะครับ ถ้าเราโจมตี 5 ครั้ง เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูแล้วกัน 1 2 3 4 ดอกที่ 5 ดอกที่ 6 เอ้า อ๋อ มันไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวผมไปลองที่อันนี้ มันรีไวนะครับ มันรีไวมาก มันต้องต่อยต่อเนื่องอ่ะ ต้องต่อเนื่องนะ มันถึงจะบึ้มให้เราอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปในเมืองดู เมื่อเราตีธรรมดาครบ 5 มันก็จะต่อยเองอัตโนมัติ ดีเหมือนกันนะครับ วิ่งไวไปเลยเราวิ่งเต็มอยู่แล้ว อันนี้คือวิ่งตันนะครับ อันนี้คือความไววิ่งตันของเกมนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ผมวิ่งให้ดู มันไวประมาณนี้นะครับ ทุกคนในเกมถ้าใครวิ่งตันก็ประมาณนี้เท่านั้น ไม่มีเกินนี้นะครับ เพราะว่า move speed มันตันอยู่ที่ 330 เมื่อกด skill นี้มันจะเพิ่ม move speed เท่าไหร่ เพิ่ม move speed 100 นะครับ โคตรโกงอ่ะ เพิ่มโคตรเยอะ แล้วอยู่นานด้วยนะครับ อยู่โคตรนาน อยู่ตั้ง 10 วิอ่ะ นานมากอ่ะ เดี๋ยวผมจะทดสอบต่อย 5 ครั้ง 1 2 3 4 เห็นไหม ดอกที่ 5 มันจะ เห็นไหม มันจะปล่อย auto เองเลยอะถ้าครบ 5 นะครับ ประมาณนั้น โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ